ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบละเอียดกับ Nissan Navara 2025 รถกระบะที่ยังคงผสานความแกร่งกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้มีการอัปเกรดที่น่าสนใจหอลายจุด และไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับงานหนักหรือรถคู่ใจสำหรับวันหยุดนาวาร่าคันนี้ก็อาจเป็นคำตอบของคุณ เริ่มกันที่สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยก็คือดีไซน์ภายนอก Navara 2025 ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งแต่มีการปรับแต่งให้ดูทันสมัยมากขึ้น หน้ารถดุดันกว่าเดิมด้วยกระจังหน้าแบบ V-Motion ที่โดดเด่นไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่เพรียวขึ้น และกันชนหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ดูทรงพลัง ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัด เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ล้ออลลอยลายใหม่ก็ช่วยเติมเต็มลุคให้ดูสมบุกสมบันมากขึ้น ด้านหลังมีไฟท้าย LED แบบรมดำและฝากระบะท้ายที่มีดีไซน์ใหม่ พร้อมโลโก้นิสสันเด่นชัดดูเท่และพรีเมียมมากขึ้น ต่อกันที่เรื่องสมรรถนะใต้ฝากระโปรงยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลทวินเทอร์โบขนาด 2.3 ลิตรให้กำลัง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดที่ปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงโดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่ใช้ช่วงล่างหลังแบบ multi-link ทำให้ขับสบายทั้งในเมืองและนอกถนน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมีให้พร้อม ใช้งานง่ายตอบสนองดีมาพร้อมระบบช่วยลงทางชันและโหมดการขับขี่ออฟโรด การลากจูงยังคงทำได้ดีรองรับน้ำหนักได้ถึง 3,500 กิโลกรัมเหมาะทั้งงานหนักและกิจกรรมกลางแจ้ง เข้ามาดูภายในกันบ้างนาวาร่ารุ่นใหม่นี้ยกระดับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอย่างชัดเจน วัสดุภายในดูดีขึ้นมีวัสดุแบบ soft touch ในหอลายจุดแผงคอนโซลและตำแหน่งการควบคุมต่างๆถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายเบาะนั่งสบายมากขึ้นโดยเฉพาะเบาะคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีสำหรับการเดินทางไกลรุ่นสูงๆจะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าและมีระบบอุ่นเบาะมาให้หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นอุปกรณ์มาตรฐานพร้อมด้วยจอแสดงผลดิจิทัลหลังพวงมาลัยที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ พอร์ต USB หอลายจุดรุ่นท็อปมีชาร์จไร้สายและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ด้านการเก็บเสียงก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางลูกรัง เรื่องความปลอดภัยก็ถูกยกระดับเช่นกัน มีระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเตือนขณะถอยหลัง และ Cruise Control แบบแปรผันเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ครอบคลุมมากขึ้นทำให้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น สุดท้ายเรื่องราคา Navara 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาท และรุ่นท็อปอย่าง Pro -4X Warrior จะอยู่ราวๆ 1.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับตลาดและออปชั่น แม้ราคาจะขยับขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้า แต่ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาก็คุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นความแรงความปลอดภัยหรือความสะดวกสบาย ถือว่าคุ้มราคาสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะใช้งานหลากหลาย แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Navara 2025 รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไปของเราครับ